ว่ากันว่าบนโลกใบนี้มีงานที่ไม่สามารถทรยศหักหลังลูกค้าได้ ทั้งหมด สอง ประเภท หนึ่ง หมอเภสัชกร สอง บาร์เทนเดอร์
ยินดีต้อนรับครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ
เรื่องราวของซาซาคุระเรียว บาร์เทนเดอร์หนุ่มมากความสามารถที่ทำงานอยู่ในบาร์เล็กๆแห่งหนึ่ง ชื่ออีเดนฮอลล์ซึ่งเขาเนี่ยมีลักษณะการผสมเครื่องดื่มที่เฉพาะตัวมากๆ เพราะไม่ใช่แค่ทำให้อร่อย แต่คือการเลือกค็อกเทลที่เหมาะสมกับหัวใจของลูกค้า เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนที่เดินเข้ามาในบาร์เนี่ย ต่างคนต่างมีเรื่องราวมีปัญหาชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเรื่องความรักการทำงานหรือความล้มเหลวในชีวิตต่างๆ แต่เครื่องดื่มของเลียวเนี่ยจะเป็นคำตอบเล็กๆที่ช่วยเยียวยาจิตใจลูกค้าเหล่านี้ได้ อนิเมะเรื่อง บาร์เทนเดอร์ เนี่ยเป็นอนิเมะที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจมาก มีความลึกซึ้งในเนื้อหา ได้ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเหมือนกันนะ เราคิดว่าถ้าทุกคนต้องการเยียวยาจิตใจ แต่ไม่อยากอ่านหนังสือไม่อยากเล่นโซเชียล ทุกคนสามารถดูอนิเมะเรื่อง บาร์เทนเดอร์ ได้ เป็นอนิเมะที่ช่วยฮีลใจเยียวยาจิตใจทุกคนได้ดีมากๆค่ะ